สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาดูวิธีการวาดไวรัสนะครับ แบบด่วนนะครับ ก็คือที่เราจะวาดนี้ก็คือจะเป็นใช้เครื่องมือ Polygon tool นะครับ ในการวาดนะครับ อันดับแรกเราก็เริ่มต้นด้วยการวาดจับเครื่องมือ Polygon tool นะครับ แล้วก็คลิก Control ค้างไว้แล้วก็ลาก มันก็จะได้ศูนย์กลางของเขานะครับ จากนั้นเราก็ตั้งเป็น สิบแปด อยู่ข้างบนด้านนี้นะครับ ข้างบนตั้งเป็น สิบแปด แฉกนะครับ แล้วเราก็ดึงดึงจุดใดกับจุดหนึ่งลงมาก็ได้นะครับ ขณะดึงนี่ให้เรากด Control ค้างไว้นี่เขาจะตรงนะครับ ตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ แล้วเราก็มาจับที่ที่ตรง node ครับ เราใช้เครื่องมือ Shape Tool นะครับ แล้วก็ลากจะเห็นว่ามันมีสองจุดที่ที่มีการจับได้นะครับ จากนั้นเราก็กด convert line to curve นะครับ ก็คือหมายถึงเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งแล้วทุกเส้นที่เราทุกเส้นที่เราดัดเนี่ย มันจะโค้งส่วนอื่นก็จะโค้งตามไปด้วยนะครับ เราก็จะวาดขาตัวที่เป็นเป็นเหมือนขาตัวนี้นะครับ เราปิด snap ก่อนเพื่อที่จะควบคุมมันไม่โดนดูดเข้าไปติดนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้โค้งๆนะครับ โค้งสองด้านเลยนะครับ แล้วก็ทำออกไปลักษณะนี้นะครับ โค้งแล้วก็ให้มันใกล้ๆกันหน่อยนี่ มันก็จะมองเห็นว่าเขาจะเป็นแฉกๆออกไปเหมือนกับตัวไวรัสนะครับ จากนั้นเราจะเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะได้ทำทำตัวต่อไปได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็จะวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ ขณะวาดนี้เราก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ให้ center ของตัวมันไปเกาะที่ตัวนี้ก่อน คลิกสองครั้งแล้วย้ายจุดหมุนไว้ตรงกลาง ตอนนี้เราต้องเปิด snap ไว้นะครับเพื่อที่ snap to object เอาไว้เพื่อที่จะให้มันเกาะติดกับ center นะครับ จากนั้นเราก็มาดูจริงๆเราก็คือเราตั้งไว้แต่ทีแรกก็คือเป็น สิบแปด แฉกเรา สิบแปด หาร สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เวลาเราหมุน เวลาเราหมุนนะครับ เราจะเปิดเครื่องมือไอตัว Docker หมุนนะครับโดยการกด arrange transform แล้วก็ rotate นะครับ แล้วมันจะมีกรอบตัวนี้ขึ้นมาเป็น rotate เราตั้ง angle ก็คือตั้งมุมของเขาให้หมุน ยี่สิบ องศา สาเหตุก็คือมาจาก สามร้อยหกสิบห้า องศา หารด้วย สิบแปด แฉก ก็จะได้ ยี่สิบ ยี่สิบ องศา แล้วกด apply to duplicate นะเราก็จะได้ตัวไวรัสมา เราก็ลงสีไปเลยนะครับเห็นครับ มันก็จะได้อะนำมาใช้ ซึ่งซึ่งตัวเนี้ย เราก็มาดัดโค้งให้มันกลมขึ้นหรือยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ เช่นตัวนี้ครับ ผมจับตัวนี้ไว้แล้วผมดึงขึ้นไปอีกเห็นไหมให้มันโค้ง โค้งออกไป คือเราดัดขาหนึ่งอีกขาที่เหลือมันก็จะหมุนตามไปด้วยเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ ลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ